วาวิกเกมมิ่งนะตรงนี้ วาวิกเกมมิ่งจะสามารถแก้สถานการณ์ได้หรือเปล่านะ เพราะว่า 20 เหลือเพียงแค่ตัวเดียวแล้ว และ LK Laser โอ้โห ตอนนี้ยิงไม่ยั้งกันเลยทีสวัสดีนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ ตรงนี้ยังไงอะทุกคน ไม่ได้นะฮะ คอนมัชเมโลก็ อยู่ข้างหลังนะ อันตรายนะ คือปล่อยหลังไม่ได้เลยนะ ที่15มีโอกาสเสียชีวิตไปกับวงสูงมากเลย และตรงนี้ 21 คอไม่ยั้ง 21 คอ 16 ไม่ยั้งกันเลยทีเดียว ไม้สเต็กไก่นะ ไม้ทีเอสสเต็กไก่อาจจะเสียชีวิตก็เป็นได้นะ ไม่น่ารอด และไปดูฝั่งของคอนมัชเมโลกันต่อ คอนมัชเมโลยิงล้มไปหนึ่งและ โอ้โห สโมกแดนลิงยิง LK สโนแมนนะฮะ HB Banking ยิง โอ้โหปาระเบิดขวดตัวเองและ DC9 โดนยิงโดยคอนมัชเมโลตรงนี้ โอ้โห ระเบิดขวดลอยมาแต่ไม่โดน ระเบิดขวดลอยมาแต่ไม่โดนและโดนเรียบร้อย วาวิเกมมิ่งเดินเกมได้ดีนะ วาวิเกมมิ่งเดินเกมได้ดีพอสมควร และตรงนี้จะต้องรีบดึงเพื่อนด่วนๆ แล้วไปดูฝั่งของ MyTS สเต็กไก่ MyTS สเต็กไก่จะดันเกมหรือเปล่านะตรงนี้แล้วเปิด APP เปิด APP ไม่ช่วยอะไร เปิด APP ไม่ช่วยอะไรนะฮะ และ LK Lizer มาแบบนี้เรียบร้อยนะฮะ MyTS สเต็กไก่เสียชีวิตไปด้วย LK Lizer และวงกำลังจะมาอีกรอบหนึ่ง และตรงนี้นะฮะ 20 สโมกปีเตอร์ สโมกปีเตอร์ยิง LK Lizer นะฮะ สโมกปีเตอร์ยิง LK Lizer เหลือเพียงครึ่งหลอดและครึ่งหลอดนั้นก็ยังไม่ตายง่ายๆนะทุกคน ปั๊มเก็บของเก็บของรัวๆไปและ ตี13นะยังไม่ตายนะยังอยู่กันครบเลยทีเดียว ตอนนี้นะวงอยู่โอ้โห วงอยู่แบบนั้นอยู่ตรงกลางไม่มีใครอยู่ในวง และยังไงฮะเม็กเอ็กโซเดียเม็กเอ็กโซเดียตรงนี้โอ้โหตรงนี้พะวงแล้วนะฮะยึดวงได้ก่อนได้เปรียบเสมอและไปดูฝั่งของ LK Elizer LK Elizer ตรงนี้จะโดนตี21ยิงอีกหรือเปล่านะ LK Elizer ต้องเข้าวงเช่นกันนะตรงนี้และ LK Elizer เป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวนะฮะ และ13เข้าไปยึดพื้นที่ในวง ไปดู airdrop สักหน่อยนะ airdrop จะเป็น M249 นะฮะเสื้อเกราะ3หมวก3และวาวิกเกมมิ่งโดน SK Sunny นะฮะ SK Sunny ยิงใส่ล้มไปแล้วนะฮะ กูดูใครดีเนี่ย นี่ SK Selena สเปซใส่ DC อิดคอตลงไปอีกหนึ่ง และพยายามสเปซซ้ำเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ อิดก็แตกแล้วนะอิดก็แตกแล้วนะจุดนี้ บอกเลยว่ามั่วจริงๆนะ และ 21 เสียชีวิตหมดตีจากตีที่ 14 นะตรงนี้แล้วไปดูฝั่งของเม็กเอ็กโซเดียเม็กเอ็กโซเดียพยายามหามุมยิงตีที่ 10ตีที่ 10 อย่าง SK Sunny ตรงนี้ SK Sunny โอ้โหเรียบร้อย SK Sunny เสียชีวิตไปและตีที่ 10 พยายามเข้าวงตีที่ 13 อยู่นอกวงและสเปรย์ไปแบบนี้นะฮะ SK โอ้โหเรียบร้อยนะ SK มอทูฟินนะฮะ SK มอทูฟิน ล้มไปแล้วนะฮะตรงนี้ยังไงฮะเหลือเพียงคนเดียวจาก SK เซราน่าอยู่นอกวง SK เซราน่ายังอยู่นอกวงโอ้โหโดนสเปรย์ไม่ยั้งกันเลยเดียวนะโดนสเปรย์ไม่ยั้งกันเลยทีเดียวและโอ้โหมุมนี้วุ่นวายสุดๆนะวุ่นวายสุดๆเลยทีเดียวและ SK มอทูฟินเสียชีวิตไปและตรงนี้ไปดูฝั่งของ LK Elizer กันต่อนะ LK Elizer เห็นแม็กอยู่โล่งๆแบบนี้รออะไรไม่ยิงนะทุกคน ไม่ยิงอาจจะโดนยิงแทนก็ได้นะ ไม่ได้ปลอดภัยเลยนะตรงนี้นะ ล้มแล้วนะล้มแล้วตรงนี้ล้มแล้วนะเม็กเอ็กโซเดียนะฮะเม็กเอ็กโซเดียเรียบร้อยนะโดนตีที่13ยิงเจ็บไปนะฝั่ง ไปดูฝั่งของเม็กเอ็กโซเดียตรงนี้พยายามดึงเพื่อนนะและตีที่2พยายามดันมาไปดูฝั่งของตีที่2กันต่อนะตีที่2นะทิปเปิลเอสฮานามิทิปเปิลเอสฮานามิพยายามดันเกมอยู่นะพยายามดันเกมแล้วเจอ SK เซเลน่า SK เซเลน่าจะทำยังไง SK เซเลน่าตรงนี้ก็ต้องเข้าวงเช่นกันและ SK เซเลน่าวิ่งออกมาเจอตีที่2โอ้โหโดนสเปรย์มาแบบนี้ SK เซเลน่าเสียชีวิตไปไปดูฝั่งของทิปเปิลเอสฮานามิกันต่อ ทิปเปิลเอสฮานามิส่องไปไม่เจอใคร ตรงนี้พยายามยังไงฮะ เรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โห13ที่ชีวิตหมดตี้นะแล้วตรงนี้ไปดูฝั่งของตี้ที่14กันต่อ14เคนพวันกับเคนแจ็คแจ็คนะฮะพยายามยิงล็อบอยู่นะพยายามยิงล็อบอยู่ล็อบอยู่ในวงล็อบอยู่ในวงล็อบอยู่ในวงแล้วยังไงนะตรงนี้โอ้โหโดนยิงแบบนี้เจ็บหนักๆเจ็บหนักๆหินก้อนเดียวหินก้อนเดียวแต่อยู่กัน2คนหินก้อนเดียวแต่อยู่กัน2คนจะอยู่ได้ยังไงจะรอดได้ยังไงนะไปฝั่งของตี้ที่8กันต่อล็อบสตอรี่นะฮะล็อบนิโคลัสแล้วก็ล็อบสกอตติสล็อบสกอตติสล็อบอยู่ตรงนี้เพื่อนพยายามมาดึงนะสตอรี่ขับรถพยายามมาดึงแบบนี้โอ้โหสตอรี่บอกเกือบแตกสตอรี่เกือบแตกแล้วนะฮะแล้วล็อบนิโคลัสพยายามยิงกดฝั่งของตี้ที่2อยู่ตรงนี้ อุ้ยโดนสวนมาโคตรเจ็บเลยทีแต่วงค่อนข้างจะได้วงฝั่งของตีสองค่อนข้างเสียเปรียบเสียตีสองก็ต้องวิ่งเข้าวงและเคนพวันเห็นตัวซ้ายวิ่งหรือเปล่าตรงนี้เคนพวันเห็นตัวซ้ายวิ่งหรือเปล่าและเคนแจ็คแจ็คโดนล็อบสตอรี่ยิงล่วงและล็อบคินิโคลัสยิงทิปเปิลเอสฮานามิเสียชีวิตไป ไปดูฝั่งของเคน214กันต่อนะเคน214 2ไปยังไม่เห็นใครนะฮะเพราะ smoke เหลือเกินและวงดีกลับไปหาตีที่2โอ้โหวงนี้พลิกผันสุดๆเลยเดี๋ยวไปดูฝั่งของล็อบนิโคลัสกันต่อนะ เอาเรียบร้อยนะเคน214โดนล็อบสตอรี่ปาระเบิดเก็บนะ ดูฝั่งของตี8กันต่อนะล็อบสกอตติตรงนี้เอายังไงฮะตี2โดนล็อบนิโคลัสยิงค่อนข้างจะเจ็บพอสมควรเลยทีเดียวโดนยิงค่อนข้างจะเจ็บพอสมควรเลยทีเดียวนะตรงนี้ฝั่งของตี2ค่อนข้างจะเป็นเนินนะและโอ้โหตีที่14เสียชีวิตเสียเพื่อนไป1ไปดูฝั่งของเคนแจ็คแจ็คกันต่อนะเคนแจ็คแจ็คตรงนี้จะทำยังไงนะฮะเคนพาวันยังไม่มีมุมเล่นและจะต้องเข้าวงอีกครั้งหนึ่งและล็อบสตอรี่พยายามหามุมยิงตี2ตี2ค่อนข้างได้เปรียบไปดูฝั่งของอีโม KNS นะฮะ อีโม KNS นะตรงนี้โอ้โหวงไม่ได้เลยนะล็อบ โอ้ล็อบสกอตติสนะโดนเคนแจ็คแจ็คปาระเบิดเก็บไปนะตรงนี้ ปาระเบิดเก็บไปยังไงเพื่อนก็ดึงไม่ได้นะฮะจากมุมนี้ไปดูฝั่งของอีโม KNS กันต่อนะตีที่2ค่อนข้างได้เปรียบเรื่องวงแต่เสียเปรียบพื้นที่การเล่นนะค่อนข้างโล่งกันเลยทีเดียว ไม่มันตอนไหนอะมันตอนใกล้จบเนี่ย <laughs> จู่ๆก็มีแรงพากบ้าบอ ล็อบสตอรี่นะล็อบสตอรี่ตรงนี้นะโอ้โหยังคงแอบอยู่ในห้องน้ำเพราะว่ายังอยู่ในวงและล็อบสกอตติเสียชีวิตไป ล็อบนิโคลัสตรงนี้สเปซใส่ที่2โอ้โหเกือบแตก เกือบแตกนะทุกคนเกือบเฉียดฉิวเลยทีเดียวและตอนนี้เหลือเพียงแค่2ตีนะโอ้โหลุกมาแบบนี้ก็เรียบร้อยนะ ไปดูฝั่งของล็อบสตอรี่นะได้เปรียบในการเล่นแบบนี้เรียบร้อยหรือเปล่าโอ้ย พลิกผันสุดๆนะทุกคน เฮ้ย จบเกมไปนะฮะเป็นผู้ชนะเป็นของนะฮะตีนี้เลย อะไรวะ Emo KNS นะฮะ My TS No Nonsense นะ แล้วก็ Triple S Hanami Triple S อะไรวะ Two Boy Two Boy TS ด้วยนะ เดี๋ยวดูmost kill ก่อนเนาะ most kill นี่คือสูงสุดน่าจะเป็น7 kill นะ สูงสุดนี่คือน่าจะเป็น7 kill เนาะ7 kill ก็คือเป็นของ Triple S Two Boy นะคะ TS 7 kill